หก สิ่งที่ความสำเร็จต้องการจากคุณ นี่คือสูตรลับของคนที่ไปถึงจุดสูงสุดได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่งก็คือการทำงานหนัก ทำงานหนักทางเดียวนะคะ ที่จะสามารถไปถึงจุดหมายได้ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา มันเป็นถนนที่ขรุขระ เต็มไปด้วยอุปสรรค และก็ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าสุดปลายทางคืออะไร แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่แน่นอนนั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณหยุดเดิน คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ไม่มีทางลัด ไม่มีโชคช่วย มีแต่การลงมือทำเท่านั้น นี่คือความจริงที่โหดร้ายที่สุด แต่เป็นกฎเหล็กของความสำเร็จนะคะ คนที่ยิ่งใหญ่ทุกคนต่างรู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือเลือด มันคือหยาดเหงื่อและก็น้ำตา ที่แลกมาด้วยการทำงานหนัก ไม่ใช่ทำแค่วันสองวัน แต่มันคือการทำอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดหย่อน จงอย่ามองหาทางลัดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริง เคยมีคนถามว่ามีวิธีไหนที่ทำให้รวยเร็วได้บ้าง คำตอบก็คือไม่มีค่ะ ถ้ามีทุกคนก็คงจะรวยกันหมดแล้ว ถ้ามีทางลัดไปสู่ความสำเร็จทุกคนก็คงจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ โดยไม่ต้องเหนื่อย แต่ทำไมมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกนี้ที่ไปถึงจุดสูงสุด คำตอบนั่นก็คือเพราะว่าพวกเขายอมทำในสิ่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากทำ คนทั่วไปอยากสำเร็จแต่ไม่อยากเหนื่อย อยากมีเงินแต่ไม่อยากลงแรง อยากจะเป็นที่ยอมรับแต่ไม่อยากพัฒนาตัวเอง พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาทางลัด หวังว่าจะมีสูตรวิเศษที่ทำให้ตัวเองพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องเสียเหงื่อ แต่คนที่เข้าใจความจริงของโลกใบนี้นะคะ เขารู้ว่าไม่มีทางลัด มีทางเดียวนั่นก็คือการลงมือทำให้มากกว่าคนอื่น แล้วถามว่าทำไมต้องทำงานหนัก ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ควบคุมได้ โชคดีหรือว่าโชคร้าย เราควบคุมไม่ได้นะคะ โอกาสจะมาหาเราเมื่อไหร่ เราควบคุมไม่ได้ แต่การทำงานหนักเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีต้นทุน คุณอาจจะไม่ได้มีเส้นสาย ไม่ได้มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่คุณสามารถสร้างโอกาสขึ้นมาได้ด้วยสองมือของคุณเอง ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกสิคะ พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากจุดที่ง่ายเลย บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน บางคนถูกปฏิเสธมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือพวกเขาไม่เคยหยุดทำงานหนัก ในขณะที่คนอื่นนอนหลับ พวกเขาก็ยังทำงาน ในขณะที่คนอื่นบ่นว่าเหนื่อย พวกเขาก็กัดฟันทำต่อ ในขณะที่คนอื่นหาข้ออ้าง พวกเขาก็หาทางไปต่อ โอกาสไม่ได้เข้ามาหาคนที่เอาแต่รอ แต่มันไปหาคนที่ทำงานหนัก คุณเคยสังเกตไหมคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะดูเหมือนโชคดี พวกเขาเจอโอกาสที่คนอื่นหาไม่เจอ พวกเขาได้รับข้อเสนอที่คนอื่นไม่ได้รับ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ คำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าพวกเขาสร้างโชคของตัวเองขึ้นมา โชคไม่ได้มาจากการนั่งรอ แต่มันมาจากการที่คุณลงมือทำมากพอ จนมันสามารถพาคุณไปอยู่ในจุดที่ใช่ เวลาเจอคนที่เขาไปถึงจุดที่คุณอยากไปอะค่ะ อย่าถามว่าทำยังไงถึงโชคดีแบบนั้น แต่ให้ถามว่า เขาทำอะไรทุกวัน คนที่ถูกเรียกว่าโชคดี มักจะเป็นคนที่ทำงานหนักมาหลายปี โดยไม่มีใครเห็น และเมื่อถึงจุดหนึ่งที่พวกเขาพร้อม โอกาสก็จะเข้ามาหาพวกเขาเอง ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งนะคะ แต่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ จงอย่าหาข้ออ้างว่าฉันไม่เก่งพอ เพราะไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด ไม่มีนักดนตรีคนไหนที่เล่นเปียโนคล่องตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสคีย์ ไม่มีนักกีฬาคนไหนชนะเหรียญทอง โดยไม่ผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก และก็ไม่มีเศรษฐีคนไหนที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวมาก่อน คนที่คุณเห็นว่าประสบความสำเร็จในวันนี้ ล้วนเคยเป็นมือสมัครเล่นมาก่อนทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างก็คือ พวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนา พวกเขาฝึก ฝึก ฝึก แล้วก็ฝึก ทำ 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 แล้วก็ทำ จนกว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนที่เก่งที่สุด ถ้าคุณอยากจะสำเร็จ คุณจะต้องยอมเหนื่อยก่อนนะคะ หลายคนอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ไม่อยากจะอดทนกับความเหนื่อยตอนเริ่มต้น หลายคนอยากจะมีร่างกายที่ดี แต่ไม่อยากออกกำลังกาย หลายคนอยากจะมีเงินเยอะๆ แต่ไม่อยากทำงานหนัก ความสำเร็จไม่ได้มาหาคนที่แค่อยากได้นะคะ แต่มันไปหาคนที่ยอมทำ ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็ต้องยอมเหนื่อยก่อน คุณก็ต้องยอมลงมือทำ แม้ในวันที่คุณไม่อยากทำก็ตาม แม้ในวันที่คุณรู้สึกท้อ เพราะว่าทุกวินาทีที่คุณลงแรง มันกำลังสะสมเพื่อพาคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการ สรุปนะคะก็คือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะไปให้ไกลกว่าคนอื่น คุณก็ต้องทำมากกว่าคนอื่น สุดท้ายแล้วค่ะ ความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลว ไม่ใช่แค่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือระดับของความพยายาม ถ้าคุณอยากจะได้มากกว่าคนอื่น คุณก็ต้องทำมากกว่าคนอื่น ถ้าคุณอยากจะสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น คุณก็ต้องอดทนมากกว่าคนอื่น ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่เหนือกว่าคนทั่วไป คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ทำ และเมื่อถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจะหันกลับมามอง แล้วขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ไปก่อน จงอย่าหยุด จงอย่าถอยหลัง เพราะว่ามันไม่มีทางลัด มีแต่ลงมือทำให้หนักเข้าไว้ แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณ ข้อสอง ความอดทน ความอดทนเป็นพลังเงียบที่สามารถสร้างคนให้สำเร็จได้ คุณเคยลองปลูกต้นไม้ใหญ่ดูไหมคะ ตอนที่คุณเอาเมล็ดพันธุ์ลงดิน รดน้ำทุกวัน เฝ้าดูมันอย่างตั้งใจ แต่ในช่วงแรกคุณแทบจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ดินก็ยังดูเงียบ ไม่ได้มีร่องรอยของชีวิตใดๆ แต่สิ่งที่คุณเห็นก็คือใต้พื้นดิน รากของมันกำลังค่อยเติบโต ค่อยๆขยายตัว สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งก่อนที่มันจะโผล่พ้นดินขึ้นมา ความสำเร็จก็เป็นแบบนั้นค่ะ มันไม่ได้มาหาคุณในวันเดียว มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป และถ้าเกิดว่าคุณใจร้อนเกินไป คุณก็อาจจะถอนเมล็ดพันธุ์ออกก่อนที่มันจะมีโอกาสเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่อดทนพอนะคะ คนส่วนใหญ่ล้มเลิกไปก่อนที่ความสำเร็จจะปรากฏขึ้น พวกเขาเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้น มีความหวังที่เต็มเปี่ยม แต่พอเวลาผ่านไป พวกเขาก็เริ่มสงสัยว่าทำไมยังไม่เห็นผล ทำไมมันใช้เวลานานขนาดนี้ และสุดท้ายพวกเขาก็ยอมแพ้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้นะคะว่า ความอดทนคือกุญแจสำคัญ พวกเขารู้ว่าทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะต้องใช้เวลา ไม่มีอะไรที่สามารถเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนได้ แม้แต่ยอดเขาสูงตระหง่าน ก็ใช้เวลากว่าล้านปีในการก่อตัวขึ้น ลองคิดถึงนักกีฬาระดับโลกดูนะคะ พวกเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นแชมป์ แต่พวกเขาฝึกซ้อมทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝึกฝนจนกล้ามเนื้อมันจดจำแม้แต่การเคลื่อนไหวที่เล็กที่สุด พวกเขาไม่ได้รีบค่ะ แต่พวกเขาไม่เคยหยุด ถ้าคุณยังไม่เห็นผล ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวนะคะ ลองคิดถึงน้ำเดือด คุณต้มน้ำบนเตา มันก็ค่อยๆอุ่นขึ้นจาก สามสิบ องศา ไปเป็น ห้าสิบ องศา ไปเป็น แปดสิบ องศา แต่ก็ยังไม่เดือดจนกระทั่งถึง หนึ่งร้อย องศา มันถึงจะเดือดพุ่งขึ้นมา ความพยายามของคุณก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ทุกการลงมือทำ มันกำลังสะสม คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นผล แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่เกิดขึ้น คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มีเวทมนต์ พวกเขาแค่อดทนมากพอที่จะรอให้น้ำเดือดได้ และสิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณทำได้ก็คือ ยอมแพ้ในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ทุกสิ่งจะเริ่มเปลี่ยนไป และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยอมแพ้กันล่ะคะ ก็เพราะว่าพวกเขาเร่งรีบเกินไป เราทุกคนเติบโตมาในโลกที่ทุกอย่างรวดเร็ว อยากได้อะไรก็สั่งออนไลน์ กดปุ่มเดียวของเข้ามาถึง ใช่ไหมคะ อยากดูหนังอะไรก็แค่เปิดมือถือไม่ต้องรอ อยากจะรู้คำตอบอะไรก็แค่ search ได้ในวินาทีเดียว ทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่าจะเกิดขึ้นในทันที แต่ความสำเร็จมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้มาในทันทีที่คุณลงมือทำ มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและก็ความอดทน คนที่สำเร็จรู้ว่ากระบวนการสำคัญกว่าผลลัพธ์ คุณจะต้องอดทนพอที่จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณจะต้องอดทนพอที่จะฝึกฝนตัวเองทุกวันโดยที่ไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในทันที และคุณก็ต้องอดทนพอที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ในวันที่ดูเหมือนกับว่าจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าตัดสินความก้าวหน้าของตัวเองจากสิ่งที่เห็นแค่ภายนอกนะคะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับไผ่จีนที่สอนบทเรียนเรื่องของความอดทนได้ดีมากเลยค่ะ ไผ่จีนเนี่ยใช้เวลาถึง ห้า ปีกว่าที่มันจะเริ่มงอกขึ้นมาจากพื้นดิน แต่ตลอด ห้า ปีนั้นมันไม่ได้หยุดเติบโต แต่มันกำลังหยั่งรากลงไปในดิน และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันถึงจะโตขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์ มันสามารถสูงได้ถึง สามสิบ เมตร นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับความอดทน ทุกวันที่คุณทำงานหนักทุกวันที่คุณพยายาม แม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ก้าวหน้า แต่มันหมายความว่าคุณกำลังสร้างรากฐาน และเมื่อถึงเวลาที่ใช่ คุณก็จะเติบโตขึ้นอย่างมหัศจรรย์ เช่นเดียวกับไผ่จีนนะคะ คนที่อดทนพอคือคนที่จะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ ไม่มีใครประสบความสำเร็จเพราะความสามารถเพียงอย่างเดียว พวกเขาประสบความสำเร็จเพราะว่าพวกเขาอดทนมากพอที่จะไม่ยอมแพ้ พวกเขายอมเหนื่อย ยอมรอ ยอมทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ เพราะพวกเขารู้ว่าคนที่ทนได้มากที่สุดก็คือคนที่ไปได้ไกลที่สุด จำไว้นะคะว่าอย่ายอมแพ้เร็วเกินไป ความสำเร็จกำลังเดินทางมาหาคุณ ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้ และก็สงสัยในตัวเอง ขอให้คุณจำไว้เลยนะคะว่า ต้นไม้ต้องใช้เวลาก่อนที่จะออกผล นักกีฬาก็ต้องซ้อมเป็นพันๆชั่วโมงก่อนจะได้เหรียญทอง นักธุรกิจก็ต้องผ่านความล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก่อนที่จะสามารถสร้างกำไรได้ และคุณเองก็เช่นกัน คุณก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากก่อนที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าหากวันนี้คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่เกิดขึ้น ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น เพียงแต่คุณจะต้องอดทนให้มากพอ คนที่ไปถึงเส้นชัยไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่เคยหยุดวิ่ง ข้อสาม คือการเสียสละ การเสียสละเป็นราคาของความสำเร็จที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอมจ่าย ลองจินตนาการถึงสะพานที่ทอดยาวไปสู่เป้าหมายที่คุณใฝ่ฝันนะคะ แต่สะพานเส้นนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากโชคชะตา ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าพรสวรรค์หรือว่าคำอวยพรจากใคร มันสร้างขึ้นจากสิ่งที่คุณยอมเสียสละ ทุกก้าวที่คุณเดินไปก็คือการละทิ้งบางอย่างเพื่อแลกกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งกว่า ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องเสียสละ คนที่ไปถึงจุดสูงสุดจะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความสุขสบาย หรือแม้แต่ความสัมพันธ์บางอย่าง เพราะความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้มาฟรีๆ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องจ่าย และคำถามก็คือว่า คุณพร้อมจะจ่ายเพื่อชีวิตที่คุณต้องการไหมคะ ทุกความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีราคาที่ต้องแลก คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ ในขณะที่อีกหลายคนกลับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คำตอบก็คือว่าพวกเขายอมจ่ายราคาที่คนทั่วไปไม่กล้ายอมจ่าย พวกเขาเสียสละเวลาสนุกสนานเพื่อทำงานหนักมากกว่าคนอื่น พวกเขาเสียสละความสุขชั่วคราวเพื่อเป้าหมายระยะยาว พวกเขาเสียสละความสบายเพื่อแลกกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งกว่า พวกเขาเสียสละความสัมพันธ์ที่ฉุดรั้งเพื่อไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น และสิ่งที่แตกต่างที่สุดก็คือพวกเขายอมแลกก่อนที่จะได้รับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำ คุณไม่สามารถได้ทุกอย่าง แต่คุณสามารถเลือกสิ่งที่มีค่าที่สุดได้นะคะ เราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่เรามีอิสระในการเลือกว่าจะใช้มันไปกับอะไร คนที่สำเร็จเขาก็ไม่ได้มีเวลามากกว่าคนอื่น แต่พวกเขาแค่เลือกใช้เวลาของพวกเขาไปกับสิ่งที่สำคัญที่สุด ในขณะที่คนอื่นดูซีรีส์วันละห้าชั่วโมง พวกเขาใช้เวลานั้นอ่านหนังสือ ในขณะที่คนอื่นใช้วันหยุดไปกับการนอน พวกเขาใช้มันเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ ในขณะที่คนอื่นใช้เงินไปกับความบันเทิง พวกเขาลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเองค่ะ ทุกการกระทำของคุณคือการเลือก และทุกการเลือกของคุณก็คือการเสียสละ คำถามก็คือว่าคุณกำลังเสียสละสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เสียสละเพื่อความฝัน สุดท้ายนะคะ ความฝันของคุณก็จะเป็นสิ่งที่ต้องเสียสละแทน คุณรู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบไหน พวกเขาอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่อยากเหนื่อย อยากจะมีเงินเยอะ แต่ก็ไม่อยากเสียเวลาลงแรง อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง และสุดท้าย พวกเขาก็ต้องเสียสละความฝันของตัวเองไป เพราะพวกเขาไม่กล้าเสียสละอะไรเพื่อมัน แต่ถ้าคุณมองคนที่อยู่บนจุดสูงสุดนะคะ คุณจะเห็นว่าพวกเขาเลือกแล้วตั้งแต่ต้น พวกเขาเลือกที่จะอดทนตอนนี้ เพื่อที่จะมีอิสระในอนาคต พวกเขาเลือกทำงานหนักตอนอายุ ยี่สิบ สิบถึงสามสิบ เพื่อให้มีชีวิตที่สบายตอนอายุ สี่สิบ พวกเขาเลือกเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองในตอนนี้ เพื่อไม่ต้องดิ้นรนในอนาคต พวกเขาเลือกเสียสละสิ่งที่ง่าย เพื่อแลกกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนที่ประสบความสำเร็จยอมแลกสิ่งที่พวกเขาต้องการตอนนี้ เพื่อสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุด คุณอาจจะอยากใช้ชีวิตสบายๆในตอนนี้ แต่ถามตัวเองดูนะคะว่าคุณอยากจะสบายแค่ช่วงเวลาสั้นๆ หรือว่าอยากจะสบายไปทั้งชีวิต ลองดูเศรษฐีระดับโลกค่ะ คนเหล่านี้เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด พวกเขายอมทำงาน สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวันในช่วงเริ่มต้นของชีวิต พวกเขายอมแลกเพื่ออยู่ในค่ำคืนอันเงียบเหงา เพื่อฝึกฝนทักษะที่คนทั่วไปไม่กล้าลงมือทำ และเมื่อถึงวันที่พวกเขาประสบความสำเร็จ พวกเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตแบบที่พวกเขาต้องการได้ แล้วคุณล่ะคะ คุณยอมแลกอะไรบ้างเพื่ออนาคตที่คุณต้องการ คุณจะเลือกเสียสละอะไรบ้าง นี่คือคำถามสำคัญที่คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ ลองนั่งคิดดูนะคะ ถ้าคุณไม่เสียสละอะไรเลย อีก ห้า ปีข้างหน้า คุณจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า คุณจะยังทำงานที่คุณไม่ชอบ จะยังมีเงินพอใช้ไหมคะ หรือว่าคุณยังจะต้องใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นกำหนด หรือคุณจะเริ่มลงมือทำ ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป เสียสละความสบายในตอนนี้เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ จำไว้นะคะว่าทุกอย่างมีราคา และคุณก็ต้องเลือกว่าจะจ่ายแบบไหน โลกนี้มีสองทางเลือกเสมอค่ะ คุณเสียสละความสบายในตอนนี้เพื่อสร้างชีวิตที่คุณฝันถึง หรือว่าคุณเสียสละความฝันของคุณ เพื่อคงอยู่ในชีวิตที่คุณไม่ได้ต้องการ ถ้าคุณเลือกแบบแรก คุณอาจจะต้องทำงานหนักมากกว่าคนอื่น อาจจะต้องเผชิญกับความกดดัน อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้องแลกกับหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ขอให้รู้ไว้นะคะว่า คนที่กล้ายอมเสียสละคือคนที่ได้ทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกแบบที่สองค่ะ คุณอาจจะสบายในตอนนี้ ได้เล่น ได้เที่ยว ได้ใช้เวลาในแบบที่ไม่ต้องคิดอะไร แต่ในวันหนึ่ง คุณอาจจะต้องมองย้อนกลับมาแล้วก็เสียใจว่า ถ้าตอนนั้นฉันกล้าตัดสินใจ ฉันก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้ววันนี้ค่ะ คุณเลือกที่จะเสียสละอะไรบ้าง จงเลือกอย่างฉลาดนะคะ และก็เลือกให้คุ้มค่ากับอนาคตของคุณ ต่อมาก็คือความสม่ำเสมอ มันคือพลังลับของคนที่ไปถึงจุดสูงสุด เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงไปได้ไกล ในขณะที่อีกหลายคนเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายก็หายไปจากเส้นทาง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าใครฉลาดกว่า หรือว่าใครมีพรสวรรค์มากกว่านะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครทำอย่างสม่ำเสมอมากกว่ากัน เพราะความจริงก็คือว่าพรสวรรค์ไม่เคยเอาชนะความสม่ำเสมอได้ คนที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่มีทักษะเหนือชั้นตั้งแต่ต้น แต่คือคนที่ยอมทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกฝน ฝึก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  จนวันหนึ่งเขากลายเป็นคนที่เก่งที่สุด ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นตำนาน ลองดูอย่างนักกีฬาระดับโลกนะคะ พวกเขาไม่ได้เก่งเพราะโชคช่วย ไม่ได้เก่งเพราะซ้อมแค่วันเดียว แต่พวกเขาซ้อมทุกวัน แม้ในวันที่พวกเขาไม่อยากซ้อมก็ตาม ลองดูอย่างศิลปินระดับโลก พวกเขาไม่ได้ตื่นเช้ามาวาดภาพที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก แต่พวกเขาวาดภาพครั้งแล้วครั้งเล่า แก้ไขครั้งแล้วครั้งเล่า จนพวกเขา กลายเป็นปรมาจารย์ ลองดูอย่างมหาเศรษฐีที่สร้างธุรกิจพันล้านนะคะ พวกเขาไม่ได้สร้างอาณาจักรภายในวันเดียว แต่พวกเขาทำงานทุกวัน ศึกษาตลาดทุกวัน แก้ไขข้อผิดพลาดทุกวัน และก็ไม่เคยหยุดพัฒนา ทุกความสำเร็จที่คุณเห็น มันเกิดจากกระบวนการที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่การกระทำเพียงครั้งเดียว และถ้าเกิดว่าคุณทำต่อไป คุณก็จะไปถึงเป้าหมายแน่นอนนะคะ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือพวกเขาทำแค่ตอนรู้สึกอยากทำ ถ้ามีแรงบันดาลใจ พวกเขาก็จะเริ่มต้นอย่างเต็มที่ แต่พอเวลาผ่านไป ความตื่นเต้นลดลง พวกเขาก็เริ่มผัดวันประกันพรุ่ง และสุดท้ายก็เลิกไปโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่สำเร็จเขารู้นะคะว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากแค่การเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ แต่มันมาจากการทำต่อไปแม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจเลยก็ตาม คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าคนที่เดินไปเรื่อยๆ แม้จะช้าไหมคะ แต่เขาก็ยังไปได้ไกลกว่าคนที่วิ่งเร็วแต่หยุดบ่อย นี่แหละค่ะคือความจริงของชีวิต คุณจะต้องอดทนต่อความน่าเบื่อของกระบวนการ ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ แต่มันเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำทุกวัน นักเขียนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เขียนแค่ตอนมีแรงบันดาลใจ แต่พวกเขาเขียนทุกวัน นักลงทุนที่สร้างความมั่งคั่ง ก็ไม่ได้ลงทุนครั้งเดียวแล้วรวย แต่พวกเขาออมเงินและก็ลงทุนอย่างสม่ำเสมอค่ะ นักกีฬาที่ได้เหรียญทอง ก็ไม่ได้ฝึกแค่ตอนที่รู้สึกดี แต่พวกเขาฝึกฝนทุกวัน แม้ในวันที่เจ็บปวด กระบวนการมันอาจจะดูน่าเบื่อ แต่มันคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความสม่ำเสมอ คุณก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้นะคะ จงทำให้เป็นนิสัย ทำให้มันเป็นวินัย แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณ คุณอาจจะเคยได้ยินว่าวินัยเอาชนะแรงบันดาลใจ และมันคือเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าแรงบันดาลใจมาแล้วก็ไป แต่วินัยและความสม่ำเสมอนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่คุณไม่อยากทำก็ตาม จำไว้นะคะว่าความสำเร็จเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อกระบวนการ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิต จงอย่ามองหาทางลัด อย่าหวังผลลัพธ์ในวันเดียว แต่ให้มุ่งมั่นกับการทำให้ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาข้อห้า วินัยค่ะ วินัยคือพลังที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่ไปถึงจุดสูงสุดได้นั่นเอง แรงจูงใจหรือว่า motivation มันก็เหมือนกับไฟที่ลุกโชน มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นในช่วงแรก คุณเริ่มต้นอย่างมีพลัง คุณรู้สึกกระตือรือร้น คุณวางแผนทุกอย่างไว้แบบสมบูรณ์แบบมาก แต่พอเวลาผ่านไป แรงจูงใจก็หายไป คุณเริ่มเหนื่อย คุณเริ่มขี้เกียจ คุณเริ่มรู้สึกว่ามันยากกว่าที่คิด และสุดท้ายคุณก็ล้มเลิกไป นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมแรงจูงใจอย่างเดียวมันไม่เคยพอ เพราะแรงจูงใจเป็นสิ่งที่ไม่คงที่ มันมาแล้วก็ไปนะคะ มันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถพาคุณไปถึงเป้าหมายได้ นั่นก็คือวินัยค่ะ แรงจูงใจทำให้คุณเริ่มต้น แต่วินัยทำให้คุณสำเร็จ ลองนึกถึงวันที่คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากๆ คุณบอกตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนชีวิต ฉันจะทำให้ได้ คุณก็เริ่มต้นแบบอย่างมุ่งมั่น แต่พอเวลาผ่านไป คุณกลับเริ่มรู้สึกเหนื่อย คุณเริ่มหาข้ออ้าง แล้วคุณก็เริ่มบอกตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ นี่แหละค่ะคือบททดสอบที่แท้จริง คนธรรมดาจะหยุดเดินก็ต่อเมื่อแรงจูงใจหมดลง แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้นะคะว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าอยากทำถึงจะต้องทำ พวกเขารู้ว่าถ้าเกิดรอให้มีอารมณ์แล้วค่อยทำ พวกเขาจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายได้ วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณชนะ แม้ในวันที่ไม่อยากทำอะไรเลย คุณเคยสังเกตไหมคะว่าคนที่สร้างกล้ามเนื้อได้สวยที่สุด ไม่ใช่คนที่ซ้อมแค่ตอนรู้สึกดี แต่พวกเขาซ้อมแม้ในวันที่ขี้เกียจ คุณเคยเห็นคนที่เก่งมากๆไหมคะไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาอ่านหนังสือเฉพาะตอนที่มีอารมณ์อยากอ่าน แต่พวกเขาอ่านทุกวันแม้ในวันที่สมองล้าก็ตาม คุณเคยเห็นคนที่สร้างธุรกิจระดับพันล้านไหมคะ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาทำงานเฉพาะตอนที่รู้สึกตื่นเต้น แต่พวกเขาทำต่อไปแม้ในวันที่เจอกับปัญหา เพราะว่าพวกเขามีวินัย และวินัยก็คือพลังที่ทำให้พวกเขาไปถึงจุดสูงสุด วินัยคือการทำต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้มีใครเห็น แม้ว่าจะไม่ได้มีใครชื่นชม แม้ว่าจะไม่ได้มีผลลัพธ์ให้เห็นทันทีนะคะ คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าทำไปก็ไม่ได้เห็นผลอะไร คุณอาจจะเคยทำงานหนักโดยที่ไม่มีใครชื่นชม คุณอาจจะเคยฝึกซ้อมโดยไม่มีใครมองเห็น คุณอาจจะเคยลงทุนลงแรง แต่ก็ยังไม่ได้อะไรกลับมา นี่แหละค่ะคือช่วงเวลาที่หลายคนยอมแพ้ แต่คนที่มีวินัยเขาจะทำต่อไป พวกเขารู้นะคะว่าทุกความพยายามคือการสะสมประสบการณ์ ทุกการลงมือทำคือการก่อร่างสร้างตัว พวกเขารู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าทำต่อไป ในวันหนึ่งผลลัพธ์ก็จะตามมา หลายคนคิดว่าวินัยเป็นสิ่งที่น่าเบื่อเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่มีอิสระ แต่ความจริงก็คือวินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณมีอิสระมากที่สุดค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณมีวินัยในการบริหารเงิน คุณจะมีอิสระในทางการเงิน ถ้าเกิดว่าคุณมีวินัยในการดูแลสุขภาพ คุณก็จะมีอิสระจากโรคภัย ถ้าคุณมีวินัยในการพัฒนาตัวเอง คุณก็จะมีอิสระในการเลือกชีวิตที่คุณต้องการ วินัยคือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ในขณะที่คนอื่นยังติดอยู่กับความขี้เกียจติดอยู่กับข้ออ้างต่างๆ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณจะต้องมีวินัยมากพอที่จะทำต่อไป ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มันมาจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำซ้ำๆทุกวัน วินัยคือพลังที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนทั่วไป วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่คุณไม่มีแรงเลยก็ตาม ต่อมาข้อหกก็คือความมั่นใจในตัวเอง มันเป็นพลังที่ทำให้คุณสามารถก้าวไปได้ไกลกว่าที่คิดนะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงไปได้ไกล ทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้ฉลาดที่สุด ไม่ได้เก่งที่สุด และก็ไม่ได้มีต้นทุนที่ดีที่สุด คำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าพวกเขาเชื่อในตัวเองค่ะ ในขณะที่คนอื่นมัวแต่ลังเล สงสัยในตัวเอง หรือว่ากลัวว่าจะถูกวิจารณ์ พวกเขาก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าจะยังไม่มั่นใจเต็มร้อย เพราะพวกเขารู้นะคะว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเชื่อในตัวคุณ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เชื่อในตัวเอง คนที่เชื่อมั่นในตัวเองก็คือคนที่สร้างความสำเร็จ ลองนึกถึงนักธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์นะคะ พวกเขาไม่ได้มีแผนที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครรับประกันว่าพวกเขาจะสำเร็จ แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือความเชื่อว่าฉันทำได้ ลองดูอย่างนักกีฬานักแสดงหรือว่านักดนตรีระดับโลก ทุกคนต่างก็เคยถูกดูถูก เคยถูกบอกว่าไม่มีทางทำได้หรอก แต่พวกเขาไม่ได้ฟังเสียงนั้น พวกเขาเลือกที่จะฟังเสียงของตัวเอง และในที่สุดนะคะ คนที่เคยบอกว่าพวกเขาทำไม่ได้ ก็กลายเป็นคนที่ต้องยอมรับในสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะดีแค่ไหน จะเก่งแค่ไหนก็ตาม ก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณเสมอนะคะ นี่มันคือความจริงของโลกใบนี้ถ้าคุณพยายามทำอะไรที่แตกต่าง คนก็จะวิจารณ์คุณ ถ้าคุณพยายามเติบโต คนก็จะสงสัยในตัวคุณ ถ้าคุณพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิต คนบางคนก็อยากจะให้คุณล้มเหลว แล้วคุณจะปล่อยให้ความคิดของคนอื่นมากำหนดชีวิตของคุณไหมคะ คุณจะหยุดทำตามความฝันของตัวเองเพียงเพราะว่าใครบางคนพูดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณหรือเปล่า ความจริงก็คือว่าความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้มีผลต่อคุณเลยค่ะ ตราบใดที่คุณยังเชื่อมั่นในตัวเอง ความมั่นใจไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่มันคือการลงมือทำทั้งๆที่กลัวนั่นแหละค่ะ หลายคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ พวกเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะ พวกเขากลัวล้มเหลว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวว่าจะไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างก็คือพวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดพวกเขา พวกเขาก้าวไปข้างหน้าทั้งๆที่กลัว พวกเขาเริ่มต้นทั้งๆที่ยังไม่พร้อม พวกเขาเดินต่อไปทั้งๆที่ยังสงสัยในตัวเอง และเมื่อพวกเขาผ่านอุปสรรคไปได้ ความมั่นใจของพวกเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คุณคือคนเดียวนะคะ ที่กำหนดเส้นทางของตัวเองได้ ไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าตัวคุณเอง ไม่มีใครเข้าใจความฝันของคุณดีเท่ากับตัวคุณเอง และก็ไม่มีใครสามารถทำให้คุณล้มเหลวได้ นอกจากตัวคุณเอง ถ้าคุณปล่อยให้ความกลัวมาควบคุม ถ้าคุณปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมีอิทธิพลเหนือคุณ ถ้าคุณปล่อยให้ความสงสัยมาฉุดรั้งคุณ คุณก็จะไม่มีวันไปถึงจุดที่คุณต้องการได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเชื่อในตัวเอง เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แบบ คุณก็จะค้นพบนะคะว่าคุณแข็งแกร่งมากกว่าที่คุณเคยคิดไว้ ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความมั่นใจ แต่คุณสร้างมันได้ ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ทุกวัน ยิ่งคุณลงมือทำมากขึ้น ความมั่นใจของคุณก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณอยากจะไปถึงเป้าหมาย คุณจะต้องเชื่อในตัวเองก่อน ความเชื่อในตัวเองคือรากฐานของทุกความสำเร็จ คนที่ไปถึงจุดสูงสุดไม่ได้เก่งกว่าคุณ พวกเขาแค่เชื่อว่าตัวเองทำได้ และพวกเขาก็ลงมือทำ จงเดินหน้าต่อไปนะคะ อย่าให้เสียงของคนอื่นมาหยุดคุณได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตนี้เป็นของคุณ ไม่ใช่ของพวกเขา และสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเรามาเติบโตไปด้วยกันค่ะ